กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหมอสันทันโรคค่ะ กับช่วงที่มีชื่อว่า 1 คำถามกับหมอสันนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ทางรายการของเราก็ได้มีการคัดเลือกคลิปวิดีโอนะคะ ที่มีคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ได้เข้ามาโพสต์ไว้ในหน้าแฟนเพจของรายการหมอสันทันโรคนะคะ แล้วก็คุณทางบ้านเนี่ยค่ะ ได้มีคำถามมาถึงคุณหมอสันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอาการเจ็บหน้าอกค่ะคุณหมอเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเขามีอาการอย่างไรบ้างนะคะ
โอเค
อย่างนี้นะครับ คือผมปัจจุบันอายุก็ใกล้จะ60 ปีแล้วนะครับ จะมีอาการของโรคไม่เชิงว่าเป็นโรคหัวใจนะครับ คือหัวใจมีอาการจุกเสียดแป๊บๆพักนี้มีอาการบ่อยขึ้นนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรหรือเปล่า ขอให้คุณหมอช่วยกรุณาอธิบายด้วย ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ผมแยกเป็นสองประเด็นนะฮะไอการเจ็บหน้าอกเนี่ยนะฮะอันนี้หนึ่งด่วนไม่ด่วนก่อน นะฮะ
ค่ะ
ตัวที่จะบอกว่าด่วนไม่ด่วนคือเวลา
หมายความว่ายังไงคะคุณหมอ
จำไว้เลยนะฮะ 20 นาทีถ้าอาการเจ็บหน้าอกไม่ว่าจะเจ็บอีท่าไหนนะฮะผ่านไป20 นาทีพักก็แล้วอมยาก็แล้วเนี่ยยังไม่หายเจ็บนั่นเป็นเรื่องด่วนนะฮะมีโอกาสมากเหลือเกินจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันต้องรีบไปโรงพยาบาลนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
ด่วนไม่ด่วนตัดสินกันที่
เวลา 20 นาทีค่ะ
ถูกต้องนะฮะนั่นประเด็นที่หนึ่งนะฮะประเด็นที่สองเจ็บหน้าอกแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ โรคหัวใจขาดเลือดนะฮะ อันนี้บอกมันตัววัดเนี่ยบอกได้แต่น่าจะเท่านั้นเองไม่ 100% นะฮะ
ค่ะ
น่าจะก็คือว่าถ้ามันเจ็บแบบแน่นนะแน่นเหมือนใครมาเหยียบขอโทษเหมือนช้างเหยียบ
ค่ะ
<laughs> บางคนก็บอกเหมือนเอาเข็มขัดมารัดหน้าอกนะแน่นนะฮะ
อืม
แล้วก็เจ็บเวลาที่เราออกแรงยิ่งออกแรงยิ่งเจ็บพอเราพักเฉยๆดีขึ้นอันนี้น่าจะใช่
อืม
นะน่าจะใช่เจ็บหน้าอกจากหัวใจขาดเลือด
อืม
งั้นการวินิจฉัยโรคหัวใจขาดเลือดระยะไม่ด่วนนี่เรา วินิจฉัยเองได้
ด้วยตัวเองได้ด้วยการออกกำลังกาย
แต่ถ้าระยะด่วน
ค่ะ
ดูนาฬิกา
อืม
เท่านั้นเลยครับประเด็นเกี่ยวกับโรคหัวใจมีเท่านั้นจริงๆอย่างอื่นไม่ต้องวอรี่อะไรเลย
ค่ะ อืม
ทีนี้เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านอายุยังไม่ถึง60เลยเนี่ยผมจริงอายุน้อยกว่าผมนะ
ค่ะ
<laughs> ผมเนี่ย60กว่าแล้ว <laughs> อายุค่อนข้างน้อยนะฮะ ดูปัจจัยเสี่ยงของโรคหน่อยนะฮะบุหรี่ไขมันความดันเบาหวาน การไม่ออกกำลังกาย5อย่างนะฮะ อะไรที่มีในตัวเราก็จัดการมันซะนะฮะ
และดิฉันนะคะยังคงมีข่าวดีนะคะมาฝากด้วยสำหรับคนไทยแล้วก็ข้าราชการไทยค่ะคุณหมอคะเรื่องของโรคหัวใจก็ยังไงก็ไปพิสูจน์กันเอาเองแล้วกันเนาะไปลองตรวจสอบกันเองด้วยการออกกำลังกายนะคะแต่ว่าข่าวดีสำหรับคนไทยแล้วก็ข้าราชการไทยนั่นก็คือเรื่องของการสามารถเบิกจ่ายรักษาพยาบาลจากกรมบัญชีกลางได้แล้วนะคะตามรายการดังต่อไปนี้เลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการหมอสันทันโรคนะคะ ที่นำเอาเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ จะได้รู้ไว้เพื่อเป็นการป้องกันโรคต่างๆด้วย แต่ก่อนจะจากกันไปเช่นเคย คุณหมอสันใจยอดศิลป์ของเราก็ยังมีคำคมมาฝากด้วย วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องอะไรคะคุณหมอ
ก็ วันนี้เป็นคำคมไทยโบราณนะฮะ ฟังไม่ได้ศัพท์ จับไปกระเดียด
ค่ะ
คือคำคมนี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ มีข้อมูลขยะเยอะเหลือเกินนะฮะถ้าเราไม่รู้จักแยกแยะเหมือนหนังสือของดร.ลันเดลที่เราคุยกันวันนี้นะฮะเราก็จะ กระตกกระตากว่ามันเป็นเรื่อง
น่ากลัว
เลวร้ายเป็นเรื่องน่ากลัวเพราะจำเป็นที่เราต้องกลั่นกรองรู้จักจัดชั้นของหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่เสนอเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด ยังเอากลับมาใช้ได้นะครับ
กลับมาใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ทุกเรื่องราวรวมถึงเรื่องของสุขภาพแบบนี้ด้วยนะคะหมดเวลาของรายการหมอสันทันโรคแล้วนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมยังเข้ามาติดตามรายการย้อนหลังได้รวมถึงมาฝากคำถามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพต่างๆได้ด้วยนะคะที่แฟนเพจของรายการของเราค้นหาเลยค่ะคำว่าหมอสันทันโรคนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะส่วนวันนี้ดิฉันพัชจินตนกุลและคุณหมอสันใจยอดศิลป์ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ